จากแคมป์นะเราก็เดินลงน้ำตกมา แล้วก็ ล่องเรือมาสักหน่อยนะครับ ล่องเรือมาตรงปากแม่น้ำนะที่ติดกับแม่น้ำโขง ฝั่ง ขวามือของเรานี่มันจะมี ลานหินนะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้า อันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ เอาลานหินตรงนู้นก็ได้นี่นะพี่ก๊อฟ อ๋อตรงนู้นมันไม่ค่อยเห็นนะ มันก็ต้องเป็นฝั่งนี้นะ ออกมาก็จะฝั่ง ขวามือนะจะมีพวกลานหินอยู่ ตรงนี้ก็จะมีถ้ำด้วยนะ ถ้ำเล็กๆพอ กางเต็นท์ได้ เอ้ยพอนอนได้ อ่าพอได้แสงอาทิตย์ แหม่เท่เลย อ่าตอนเช้ามีเวลาก็พายมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือสปป.ลาวนะครับ มีน้ำตกใหญ่อยู่ น้ำตก ห้วยบอนนะครับอันนั้นห้วยบอน สามร้อยหกสิบองศา เอ๊ะบ้านพ่อใหญ่หมอน อ๋อนี่เลย
นี่น้ำตก น้ำตกอันนั้น
ฮะ
น้ำตกตำเตา
โอ้มันมิดเลยนี่
ครับ
ผมก็ว่า ผมก็ว่าผมมองไม่เห็นอ๋อ
มันล้นออกมานี่
อืม อันนี้ก็ บ้านพ่อใหญ่หมอนนะครับนะ นะครับบ้านพ่อใหญ่หมอน
แกมายามองอยู่มั้ง
มาอยู่ไหมครับ
มีเหลือแก อยู่แถวนี้แล้ว
ไม่เห็นเลย
แถวน้ำตกนี่นะแกจะ
อืม
อยู่แถวนี้นะ
ตอนนี้แกอยู่ด้านบนเลยนะครับ ยามเช้าก็แวะมาอีกงานน้ำตก อันนี้มีชื่อด้วยไหมพี่น้ำตก มีชื่อไหมครับ ฮะ ห้วยห้วยเพก เม็กช่องเม็กอะนะอ๋อน้ำตกห้วยเม็ก อันนี้ก็พ่อใหญ่หมอนนะครับ
ได้บ่ปลา บ่มีพ่อโตบ่ ได้อยู่บ่
สบายดีนะพ่อใหญ่ อันนี้ก็เป็นน้ำตกขนาดเล็กนะใกล้ๆใกล้ๆบ้านพ่อใหญ่หมอนนะ ก็ สูงพอสมควรนะครับ ได้ยินแต่เสียง อันนี้น้ำตกเล็กๆนะ ใกล้ๆบ้านพ่อใหญ่หมอนนะ ห่างกันมาประมาณสัก สักหนึ่งร้อยเมตรนะ น่าจะได้ เรียกว่าน้ำตกเวิร์นขี้เกีย ขี้เกียภาษาอีสานก็แปลว่าค้างคาวนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกน้ำตกหนึ่งที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ก็คนไปยืน ด้านหน้าก็ได้นะ